สำหรับใครที่ชอบงีบในรถนะคะ หรือถ้าใครอยากได้หมอนกับผ้าห่มเล็กๆสำหรับเวลาปิกนิก ต้องไม่พลาดตุ๊กตาหมอนตัวนี้เลยจ้า ก็อันนี้ยังไงคะตุ๊กตาหมอนผ้าห่มค่ะไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นหมอนรูปทรงขนมปังนะคะ น่ารักไม่ไหวเลยค่ะ ดูสิคะน่าหนุนมาก เห็นแล้วก็ชอบมากเลยค่ะ น่ารักสุดๆ ต่อไปเราก็จะไปดูผ้าห่มนะคะ ที่เขาแอบซ่อนไว้ด้านหลังนั่นเองค่ะ ก็จะมีซิปอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็มีผ้าห่มซ่อนอยู่ด้านหลังนี้นะคะ หมอนก็จะแน่นๆหน่อยนะคะ ทั้งผ้าห่มทั้งหมอนแน่นใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้แน่นถึงกับดึงไม่ออกนะคะ แต่ก็ต้องพยายามหน่อยนิดนึงอ่า มันคลอดออกมาแล้วค่ะ คลอดออกมาแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็ทำคลอดผ้าห่มออกมาได้แล้วนะคะ ไปไปดูผ้าห่มกันนะคะ ว่ามันจะกว้างมากแค่ไหนค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้ากระพือออกก็จะกว้างประมาณนี้นะคะ ว้าว มีถ้ากางออกก็ห่มได้ทั้งตัวเลยนะ ความหนาก็หนาพอใช้ได้นะคะ ห่มก็อุ่นอยู่ ก็จะเป็นผ้าห่มผ้านาโนขนปุกปุยค่ะ จากการที่ได้สัมผัสได้จับนะคะ ผ้าของเขาก็ดูนุ่มๆนะ ถ้าได้ห่มก็คงน่าจะอุ่นไม่แพ้กันเลยค่ะ ใครที่เป็นสายชอบแอบงีบในรถนะคะ หรือจะเอาไปปิกนิกด้วยก็ได้ ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะ สะดวกดีค่ะ อย่าลืมไปลองใช้น้องหมอนขนมปังของเรานะ